ในขณะที่กทมเองเห็นบอกว่าจะไม่เอาแล้วเหรอฮะ
คือผู้ว่าชัชชาตินะคะ
รถไฟฟ้า
ท่านออกมาบอกว่ามาดูแผนลงทุนโครงสร้างพื้นฐานระบบรางในพื้นที่กรุงเทพค่ะ
ครับ
ปัจจุบันกทมก็มีแนวคิดจะมอบโครงการลงทุนใหม่เพื่อพัฒนาระบบรถไฟฟ้านะคะในกรุงเทพให้ทางด้านรฟม.เป็นผู้รับผิดชอบการลงทุนค่ะ เนื่องจากกทมเล็งเห็นว่าขณะนี้มีปัจจัยด้านอื่นที่ต้องเร่งนำงบประมาณไปดำเนินการเพื่อประชาชน กทมเขามองไปที่ด้านการศึกษาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนะคะ ส่วนโครงสร้างพื้นฐานระบบรถไฟฟ้าก็อยากให้รฟมเนี่ยเขารับผิดชอบไปเลยค่ะ การมอบให้รฟมกลับไปผลักดันต่อจึงถือเป็นเรื่องที่ดีกว่า รฟมเขาจะได้วางแผนพัฒนาโครงการแบบให้มันเป็นระบบเชื่อมต่อกันเหมือนที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นะคะ
ฮะ
ให้มันไร้รอยต่อค่ะ เกิดประโยชน์ต่อประชาชนในการใช้บริการมากกว่า ผู้ว่าชัชชาติยังบอกอีกว่าโครงการรถไฟฟ้าที่กทมศึกษาอยู่นั้นก็มีจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าหลายสายนะคะ ที่อยู่ภายใต้การดูแลของรฟม.และก็มีการเปิดให้บริการไปบ้างในปัจจุบันอย่างเช่นอย่างเช่นรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
ครับ
สายสีชมพู รวมถึงสายสีส้ม แล้วก็ย้ำว่ากทมเขาก็ยังมีเรื่องอื่นที่ต้องทำละค่ะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างพื้นฐานอย่างรถไฟฟ้าเดี๋ยวฝากรฟมไปดูหน่อยนะคะ
ฮะ
อืม
รฟมรฟมนี่ย่อมาจากรถไฟฟ้ามาหาเธอเหรอ
อ่ารฟมการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยค่ะ
เป็นอะไรฮะ เป็นอะไรเป็นรัฐอิสระหรือว่าเป็น
เป็นรัฐวิสาหกิจนะรฟมใช่ค่ะ
เหรอฮะ มีสังกัดไหมฮะ
ก็คมนาคมเหรอคะ
โอเค <laughs> ต่อไปก็ เมืองหลวงก็ไม่ เมืองหลวงก็แทบจะไม่มีอะไรเป็นของตัวเองแล้วนะ
ทำไม
ถ้าถ้า รถไฟฟ้าก็คืนให้
รฟม
คมนาคมอ่ะเมืองหลวงก็จะไม่มีแล้วไฟฟ้าก็ไฟฟ้านครหลวงนะฮะ สังกัดกระทรวงมหาดไทยนะประปาก็ประปานครหลวง
ค่ะ ค่ะ
สังกัดมหาดไทย
ค่ะ
ถนนหนทางก็ไม่ใช่ของกทมจะไปด่าผู้ว่าชัชชาติก็ไม่ได้ว่าถนนมันไม่ดี
ค่ะค่ะ
นะฮะถนนนี่เป็นของเป็นทางหลวงบ้างล่ะเดี๋ยวของอบตตรงนั้นอบตตรงนี้ซึ่งมันเป็นจุดเชื่อมต่อฮะ
ค่ะ
กทมก็ไม่มีอะไรเลย นะฮะ
คือ
อ่า
คือกทมอาจจะคิดว่า
ก็ก็ไม่ควรมีผู้ว่ากทมแล้ว
<chuckles>
นะฮะ
มีผู้ว่าเขามีทุกจังหวัดนั่นแหละ
เอาแค่เอาแค่ปลัดก็พอปลัดกทมก็พอแล้วคือไม่ต้องเป็น เมืองปกครองพิเศษอะไรหรอกเพราะว่าผมดูแล้วมันก็ไม่พิเศษอะไร
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างจากกาฬสินธุ์บ้านน้องมิ้วเลยฮะ
แล้วแต่ราคาล่ะคะแต่บ้านน้องยังไม่มีรถไฟฟ้านะ
เออไม่ ฮะ
บ้านน้องยังไม่มีรถไฟฟ้า
อ๋อมีเนี่ยเขาก็ยังไม่ใช้นี่เนี่ยเขาบอกว่าไม่เอาแล้วเนี่ยเขาแบกรับไม่ไหวแล้วเนี่ย คือเอาเอาแต่สะดวกสบายไง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะหาเงินไม่เป็นอืม
ไม่รู้จะหาจากไหนไง
อันไหน อันไหนที่เป็นงบประมาณก็ไม่เอา
ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะเรายังบอกว่าจะเอาไปใช้งบประมาณอย่างอื่นอ่าลงทุนเพื่อการศึกษาเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนะฮะจะไปทำอะไรห้องอนุบาลไร้ฝุ่นอ่ะ เห็นไหมสภากทมเขาด่าเอาเปิดเปิงเลยงบประมาณไม่ผ่าน เขาบอกว่าให้ปฏิรูปเรื่องของระบบการเรียนการสอน
ค่ะ
มากกว่าที่จะไปโฟกัสกับว่าห้องไหนมันไหลฝุ่นไม่ไหลฝุ่น อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ากทม
ใช่ผู้ว่ากทมผู้ว่าชัชชาติ
ร้อยวันหรือยัง
เกินแล
เอาเหรอเกินแล้วเหรอ
้ว
นโยบายกี่ข้อนะ เป็นพันๆข้อเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึง
เดี๋ยวนี้ไม่วิ่งแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่วิ่งแล้วนะ
อาจจะวิ่งก็ได้แต่เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้เป็นข่าว
เอาไม่ นี่เหรอไม่ไลฟ์ส่งไลฟ์สดแล้วเหรอฮะหรือว่าไม่ต้องการคะแนนแล้ว
เราอาจจะไม่ได้เกาะติดผู้ว่าชัชชาติตลอดเวลา <laughs> ถ้าแฟนกับผู้ว่าน่าจะเห็นอยู่น่าจะยังมีไลฟ์อยู่นะคะค่ะ
เราสนใจเฉพาะนายกเศรษฐาใช่ไหมฮะ
เราสนใจทุกคนแหละแต่เอาเป็นประเด็นสำคัญสำคัญหลักๆ